laptop สายธุรกิจที่มาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขนาดใหญ่ ความปลอดภัยที่ครบครัน Intel twelve Gen Intel vPro Intel Arc Graphics และ Microsoft Windows สิบเอ็ด Pro License แท้ นี่คือ ASUS ExpertBook B ไฟว์ รุ่นใหม่ครับสำหรับคนสนใจสั่งซื้อหรือรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถกดดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย รีวิวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยครับ ASUS ExpertBook B ไฟว์ นี้มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ถึง สิบหก นิ้วเลย แต่ว่าดีไซน์ตัวเครื่องที่ compact นะครับ ขอบจอบาง และมี ratio ของหน้าจอที่ สิบหกต่อ สิบ ครับ ดังนั้นเนี่ยมันยืดหยุ่นต่อการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้งานด้านของการทำงาน ออฟฟิศต่างๆ คือหน้าจอมันไม่ได้ยาวจนเกินไปครับทำให้สามารถแสดงผลแนวตั้งได้เหมาะสมโอเค แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้งานด้านของ Entertainment นะครับ แสดงวิดีโอที่เป็นแบบ สิบหกต่อ เก้า เหลือขอบดำเพียงนิดนึงเท่านั้น ผมว่าหน้าจอแบบนี้เนี่ยมันยืดหยุ่นดีนะครับ จากตัวอย่างเครื่องรีวิวหน้าจอจะเป็น ไอ พี เอส ครับ แต่ว่าในเครื่องจำหน่ายจริงของประเทศไทย ASUS ExpertBook B ไฟว์ จะได้แผงหน้าจอที่เป็น OLED เลย ดังนั้นเรื่องของความอิ่มสี ความดำสนิท และความสดใสของหน้าจอ ก็จะมีมากกว่าในหน้าจอที่คุณเห็นตรงนี้ครับ
ในเครื่องจำหน่ายจริงหน้าจอรองรับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม สีสันเที่ยงตรง และหน้าจอยังเป็น Anti Glare หรือหน้าจอแบบด้าน ช่วยลดแสงสะท้อนได้ดีเลยล่ะครับ หมดกังวลเรื่องแสงสะท้อนจากหลอดไฟ หรือแดดจากหน้าต่าง
และสิ่งสำคัญก็คือมาพร้อมกับ Microsoft Windows สิบเอ็ด Pro License แท้ครับ
โฟกัสได้ดียิ่งขึ้นด้วยประสบการณ์การทำงานที่เรียบง่าย และใช้งานได้ง่ายกว่าเดิม รวมถึงเมนูเริ่มต้นแบบรวมศูนย์ เค้าโครงที่สะอาดตา และการควบคุมทิศทางอย่างง่ายดาย สเปคสำคัญของตัวเครื่องครั้งนี้มาพร้อมกับ Intel Core i7 หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ พี สิบสอง Core สิบหก Thread หน่วยเก็บความจำ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ และ แรม แปด กิกะไบต์ on board ครับ เสริมความปลอดภัยด้วย Intel vPro และหน้าจอเนี่ยยังเป็น iCare Certificate ด้วยครับ โดยโปรเซสเซอร์ครั้งนี้เป็น Codename Alder Lake และเทคโนโลยีระดับ สิบ นาโนเมตรครับ จัดการเรื่องของพลังงานได้ดีมาก รวมถึงความแรงก็ดีเช่นกันครับ ผล Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ได้ผล Multi-Core ไปถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม พี ที เอส และความพิเศษครั้งนี้จะได้ Intel Arc เอ สามห้าศูนย์ เอ็ม Graphics เป็นชิปกราฟิกจาก Intel ที่ช่วยประมวลผลด้าน ทรี ดี ได้ดียิ่งขึ้น โดยใน Final Fantasy สิบห้า Windows Edition Benchmark ได้คะแนนไปถึง สามพันสองร้อยสามสิบสอง ครับ และผล Fire Strike ที่ทำงานร่วมกับ Iris เอ็กซ์ อี Graphics และ Intel Arc Graphics ได้ไปเกือบ เจ็ดพันหนึ่งร้อย
อีกจุดหนึ่งที่ ASUS ใส่ใจอย่างมากครับ ก็คือเรื่องสีของตัวเครื่อง สังเกตไหมครับว่าในซีรีส์ธุรกิจที่เป็น ExpertBook Series เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้ หรือว่า Blue Navy นั่นเองครับ และพื้นผิวตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายจนเกินไป ไม่เงาเกิน ไม่ด้านเกินนะครับทำให้สามารถใช้งานในออฟฟิศหรือว่าสำนักงานได้ โดยที่มีความสุขุมสง่างาม และไม่โดดเด่นเกินไปนั่นเอง ในขณะเดียวกันนะครับเราก็สามารถจะพกพาเขานะครับไปได้อย่างง่ายดายครับ ถือแล้วก็ดูสง่างามแบบนี้นะครับผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใช้งานสายออฟฟิศและดูน่าเชื่อถือไม่น้อยเลย ถ้าคุณสังเกตการจะเห็นคำว่า ExpertBook และไฟ แอล อี ดี Indicator สีส้มนี้ครับ ไฟนี้จะติดมาอัตโนมัติเมื่อมีการประชุมออนไลน์ เช่นใช้งานเรื่องของ Microsoft Teams คุณกำลังวิดีโอคอลอยู่เป็นต้นนะครับ ซึ่งลองคิดดูสิ ถ้าเกิดว่าผมประชุมออนไลน์อยู่นะ แล้วเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามนะครับ หรือว่าหัวหน้าที่เดินผ่านมา เขาจะรู้ทันทีว่าผมกำลังมีการประชุมออนไลน์กำลังเปิดกล้องวิดีโอคอล conference อยู่ทำให้เราเนี่ยมีสมาธิต่อการประชุมได้มากขึ้นนั่นเองครับ กลไกการยกตัวเครื่องขึ้นอัตโนมัติรุ่นนี้ก็มีครับ ที่เรียกว่า Ergo Lift นั่นเอง ซึ่งเมื่อเราเปิดฝามานะครับ สามารถเปิดได้ด้วยมือเดียวด้วย ตัวหน้าจอนะครับก็จะมีจุดที่ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยยกขึ้นมาอัตโนมัติครับ ช่วยเพิ่มการระบายอากาศที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ลดความร้อนของตัวเครื่อง และเราเนี่ยก็ยังสามารถที่จะพิมพ์กับคีย์บอร์ดตัวนี้ได้ในองศาที่ถนัดมือมากขึ้นด้วยครับ และหน้าจอตัวนี้นะครับยังสามารถที่จะเปิดกางไป ได้สูงสุดนะครับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย ดังนั้นแล้วในกรณีที่ผมใช้งานในเรื่องของไปหาลูกค้าใช่ไหมแล้วมานั่งคุยกันนะครับอ่าให้ชี้ดูตรงนี้ตรงนี้มันก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ หรือจะเป็นอิริยาบถการทำงานด้านต่างๆนะครับ เช่นอาจจะเป็นในส่วนของ Engineer นะครับที่ต้องถือตัวเครื่องเนี่ยในองศาที่แตกต่างกันไปนะครับทำงานตามหน้าไซต์ต่างๆเนี่ยก็สามารถยืดหยุ่นต่อการใช้งานแบบนี้ด้วยครับ
สำหรับความปลอดภัยด้านองค์กรก็ให้มาครบครันครับ ทั้ง Webcam Shield ที่จะเพิ่ม Privacy และความมั่นใจได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตัวกล้องนั้นได้ถูกปิดจริงๆ เพื่อความเหมาะสมตอนที่อยู่ในโซนที่เป็นความลับขององค์กร ระบบ Finger Scanner ที่ปุ่ม Power ของตัวเครื่อง สามารถสแกนลายนิ้วมือเพื่อ Sign in เข้าตัวเครื่องได้ รวมถึงการใช้งานด้วย Video Hello Log On ด้วยใบหน้า จากกล้อง ไอ อาร์ Webcam แม้อยู่ในที่แสงน้อยหรือมืดสนิทก็สามารถ log on เข้า Windows ได้อย่างรวดเร็ว มีพอร์ต Kensington สำหรับล็อกตัวเครื่องด้านขวา ป้องกันการโจรกรรมของตัวเครื่องในพื้นที่ที่อาจจะดูแลไม่ทั่วถึง รวมถึงการเข้ารหัสข้อมูล ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ อีกด้วย
พอร์ตเชื่อมต่อรุ่นนี้ก็ให้มาครบครันครับ โดยอยู่ที่ด้านซ้ายและด้านขวาของตัวเครื่อง
ที่ด้านขวาของตัวเครื่องเพิ่มเติมมาทั้งช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หูฟังและไมค์ Combo Jack Micro เอส ดี Card Reader ส่วนด้านซ้ายจัดเต็มเริ่มต้นตั้งแต่ Thunderbolt สี่ สอง ช่อง อาร์ เจ สี่สิบห้า เอช ดี เอ็ม ไอ ขนาดเต็ม ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง และไฟ แอล อี ดี Indicator ถึง สาม ดวง
เห็นเป็น laptop สำหรับสายธุรกิจแบบนี้ แต่ความแข็งแรงคงทนผ่านมาตรฐานที่เป็น ยู เอส Military Grade ด้วยนะครับ รวมถึงการรับประกันแบบ ASUS Perfect Warranty ที่จะเป็น ASUS Exclusive Care ครับ ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้
จะเป็นประกัน On-Site Service ซ่อมฟรีถึงที่ สาม ปี สาม ปี Global Warranty ครอบคลุมกว่า แปดสิบสอง ประเทศทั่วโลก และ Perfect Warranty เพิ่มเติมการรับประกันอุบัติเหตุในปีแรกครับ
คีย์บอร์ดมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Backlit ที่สามารถเปิดหรือปิดได้ครับ แต่จะไม่สามารถเพิ่มลดความสว่างได้ โดยจะไล่ยาวไปทั้งแผงเลยนะครับ ถึงบริเวณ numpad ด้านขวาตรงนี้ครับ
ในครั้งนี้ ASUS ให้ numpad มาเลยครับ ใครที่ใช้งานด้านเอกสาร ตัวเลข หรือความบันเทิงบางรูปแบบน่าจะถูกใจกัน ปุ่มคีย์บอร์ดพิมพ์ง่าย รวมถึง touchpad ที่มีขนาดใหญ่ครับ
และถ้าเราสังเกตกันดีๆครับ บริเวณเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยจะมีความแตกต่างกว่าปุ่มอื่น สว่างไสวมากกว่า คือเขาเนี่ยจะเป็นเหมือน shortcut นะครับ ที่เราสามารถกด ฟังก์ชันและกดเลขต่างๆได้ครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่สามารถเปิดปิดบลูทูธได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ หรือเป็นการเข้าสู่ Secure Folder ของเราได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ
สำหรับแบตเตอรี่ให้มาใหญ่จุใจถึง แปดสิบสี่ วัตต์อาวทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานครับ โดยตัวอย่างผลทดสอบเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเปิด Standby ไว้สูงสุดได้ถึง สิบสามจุดสามหก ชั่วโมงเลย และแม้หน้าจอใหญ่ถึง สิบหก นิ้ว แต่ทำน้ำหนักมาได้ดีครับ ผมวัดชั่งเองเนี่ยได้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิโลกรัม ASUS ExpertBook B ไฟว์ ครั้งนี้รองรับ Wi-Fi หก อี ด้วย ซึ่งผลทดสอบอินเทอร์เน็ต หนึ่งพัน เมกก็เป็นที่น่าพอใจครับ และมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ My ASUS ที่สามารถบริหารจัดการตัวเครื่องคุณได้ง่ายขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับค่าพื้นฐานต่างๆ ความเร็วรอบพัดลม Balance ของ ซี พี ยู ระบบตัดเสียงรบกวน เอ ไอ Noise Cancelling การจัดการเรื่องแบตเตอรี่ วิเคราะห์ปัญหาตัวเครื่อง หรือจะติดต่อ Customer Support ก็ได้ครับ
และทั้งหมดนี้คือการรีวิว laptop สายธุรกิจที่ครบครันครับ มาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขนาดใหญ่ ความปลอดภัยที่ครบครันในทุกด้าน นี่คือ ASUS ExpertBook B ไฟว์ ครับ สำหรับคนสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย และเจอกันคลิปหน้ากับผมพัฒน์ 3PAT Review ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย สวัสดีครับ